ClickNews TV เทปนี้ไปกันที่งาน METALEX 2025 มหกรรมเครื่องจักรกล และเทคโนโลยีโลหการอันดับหนึ่งของอาเซียน ภายใต้แนวคิด The Spotlight ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-22 พฤศจิกายน 2568 ณ ฮ 98-104 ไบเทคบางนา ภายในงานมีกิจกรรม และไฮไลท์ที่น่าสนใจมากมาย โดยผู้เข้าชมงานจะได้สัมผัสกับสุดยอดนวัตกรรม และเทคโนโลยีเครื่องจักรกลจาก 3,000 แบรนด์ จาก 50 ประเทศ และ 18 pavilion นานาชาติ จาก 8 ประเทศและเขตปกครองพิเศษ พร้อมเน้นย้ำความพิเศษในโซน JUMPTAT Pavilion ที่จัดแสดงเครื่องมือกลจากญี่ปุ่น และ Sheet Metalex Zone ที่นำเสนอเทคโนโลยีแปรรูปโลหะแผ่นรุ่นล่าสุด ทั้งเลเซอร์ water jet เครื่องพับ และเครื่องตัดเฉือน นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ล่าสุดครั้งแรกของโลก ในประเทศไทยหลายรายการค่ะ
ปีนี้นะคะ METALEX 2025 ได้กลับมาอีกครั้งนะคะ ในธีม The Spotlight ก็คือเป็นการส่องแสงสว่างโฟกัสไปยังนวัตกรรมใหม่ๆ ที่มาจัดแสดงในพื้นที่ไบเทคแห่งนี้นะคะ กว่า 45,000 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ เรามีไฮไลท์เยอะมากเลยนะคะ ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเรามีกว่า 3,000 แบรนด์จาก 50 ประเทศทั่วโลก แล้วก็อีก 18 pavilion นานาชาติจาก 8 ประเทศด้วยกันนะคะ มีหลายบริษัทเนี่ยมาเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ที่เปิดตัวครั้งแรกของโลกนะคะ มีเครื่องเลเซอร์ machining ที่สามารถลดระยะเวลาการผลิตจาก 10 ชั่วโมงได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ หรือมีเครื่องกลึงรุ่นใหม่นะคะที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ลดระยะเวลาในการผลิตเช่นกันนะคะ ได้มากถึง 53% นะคะฉะนั้นทุกๆ นวัตกรรมใหม่เนี่ยจะมุ่งเน้นสู่การเพื่อที่จะช่วยให้การลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพ และก็มีการเสริมสร้างในแง่ของการผลิตอย่างยั่งยืนด้วยนะคะ นอกเหนือจากนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะเห็นในพื้นที่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเรายังมีพื้นที่สำหรับเติมความรู้เข้าไปนะคะเวทีสัมมนาทั้งหลายนะคะ ปีนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เราเปิดตัวเวทีใหม่ ชื่อเวที The Master Class นะคะ เป็นเวทีที่เราจะให้มีวิทยากรเนี่ยหรืออาจารย์จากมหาวิทยาลัยเนี่ยมาเปิดคอร์สอบรมนะคะในคอร์สต่างๆ ตลอด 4 วันของช่วงงานนะคะ แล้วในบางคอร์สเนี่ยอบรมเสร็จเนี่ยเราจะมีการมอบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะ อีกเวทีหนึ่งนะคะคือ The Nexus นะคะ ปีนี้เราอยู่ที่ด้านในของ Hall 104 นะคะ เป็นเวทีหลักของเราที่จะมีฟอรัมต่างๆนะคะ เช่น AI Forum นะคะ EV Tech Forum Metallurgy Forum แล้วก็อีกกว่า 110 หัวข้อสัมมนา กับอีก 169 วิทยากรด้วยกันนะคะ ในชั้น 2 ของไบเทคก็จะมีห้องสัมมนาเช่นกันนะคะฉะนั้นเนี่ยสัมมนาต่างๆเนี่ยทั้งจากอาจารย์ในประเทศนะคะ จากต่างประเทศนะคะ ปีนี้เนี่ยในสัมมนาที่เราจัดนะคะ มีสัมมนาที่มีผู้วิทยากรมาจากบริษัทโบอิ้งจากสหรัฐอเมริกาด้วย แล้วก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของญี่ปุ่นด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ METALEX นะคะจะเป็นพื้นที่ที่มารวมตัวกันของ Ecosystem ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ความรู้และแน่นอนนะคะ มีการเจรจาทางการค้าเพื่อเสริมสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ทุกท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยใน METALEX เนี่ยเรียกได้ว่าครบทุกอย่างนะคะ เราไม่ใช่เวทีแสดงสินค้าอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นเวทีที่จะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ไปต่อนะคะ แต่ไม่ใช่ผู้ตาม แต่เป็นผู้นำในทุกเรื่องที่ท่านได้ทำงานอยู่นะคะ และในบริษัทของท่านก็จะได้มีความแข็งแกร่งเพื่อที่จะไปแข่งขันต่อทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยกันค่ะ เรียกได้ว่าวงการโลหการแล้วก็วงการอุตสาหกรรมการผลิตไทยเนี่ยเราก็เกาะติดกับนวัตกรรมของโลกไปติดๆนะคะ เพราะว่าแบรนด์ดังๆของโลกก็อยู่ใน METALEX หมดนะคะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเรียกได้ว่าเอาของดีที่สุดของบริษัทตัวเองนะคะมาโชว์ในงานนี้นะจริงๆแล้วก่อนงานเนี่ยหลายๆรายเนี่ยเราไปขอข้อมูลเนี่ยไม่ยอมบอก <laughs> เพราะว่าอุบอิบไว้นะคะ ก็จะมาเปิดตัวในงานฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าไม่มาอัปเดตในงาน METALEX เนี่ยมาพบปะผู้คนนะคะ มาเจอนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่อยู่ในฟลอร์งานเนี่ย4วันเต็มเนี่ยเรียกได้ว่าถือว่าตกเทรนด์เลยนะคะเพราะว่านวัตกรรมที่มาในงานเราเนี่ยมีตั้งแต่ทางฝั่งยุโรปนะคะ ทางเยอรมัน ทางอิตาลี ทางสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็แบรนด์ทางอเมริกา ทางอังกฤษเนี่ยก็จะอยู่ในงานนะคะ ทางฝั่งผู้นำนวัตกรรมของเอเชีย อย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลี สิงคโปร์นะคะ จีนนะคะ สาธารณรัฐจีน แล้วก็เขตบริหารพิเศษฮ่องกง ก็อยู่ในงานเราเช่นกันนะคะดังนั้นเรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวเรารวมมาให้แล้วในที่เดียว ดังนั้นก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยไม่พลาดที่จะมาเดินงานเราใน 4 วันที่เราจัดงานนี้ค่ะ